ไปหาค่ายทหารใหญ่กัน เดี๋ยวถังน้ำมันด้วย ไอ้เหี้ยรถคันเดียวใช้โคตรคุ้มไอ้สัตว์ เฮ้ยมีคนเกิดใหม่คนเกิดใหม่ชุดเต็มชุดเต็มชุดเต็มชุดจิลลี่ชุดจิลลี่
โอ้ย
หัวแตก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  หัวแตกอีกตาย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 
โอ้โห
หลังมึงมีคน สองคนสองคนเห็นสองคน กระเป๋าใหญ่กระเป๋าใหญ่โบดมึงมาโบดมึงโบดมึง มันวิ่งมาหามึงแล้ว บนเขาบนเขาเนินมึงเนินมึง หัวแตก ไอ้เชี่ยกูว่าว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง หัวแตกตายหมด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 รถไต่เขาไอ้
โดนโดนโดน
ไปเหี้ยมึงจะ ลงทำเหี้ยอะไรเพื่อนรถมันไหลตกทำไงไอ้เหี้ย
สุดๆได้ทีนี้เอาลงให้มันเบาไงไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวขึ้นมาขึ้นมา ปิดไฟด้วยปิดแฟลชด้วยปิดแฟลชด้วย
เดียว
เสียงรถอีกคันปะ กูว่ากูได้เสียงรถอีกคันนะ รถกูเองปะวะ
ไม่รู้ไม่ฟังกูเสียงหูฟังข้างเดียว
อ๋อลงเขาอย่างแรงไอ้เหี้ย
ฟังเสียงเนี่ย
อันไงบอลหน้ามึงอะ หน้ามึงอะคน
ไม่เปิดไฟ
บอลศพมันมาหลายคนว่ะบอล สองคนสองคนสองคน เป่ามันดิไอ้เหี้ยยิงต่อไปยิงต่อไป โดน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  มันขึ้นมาขึ้นมา มันเจ็บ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 มันร้องโอ๊ยมันร้องโอ๊ย
เหี้ย เอาดิ
กูว่าแล้วได้ยินเสียงรถไอ้สัตว์เดี๋ยวนั่นนั่นอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า อยู่หน้าอยู่หน้าเราเอากดผิดกดผิด ไอ้เหี้ยมัน กูมาแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหมันไปนู่นแล้วไอ้สัตว์ ไอ้บอล บอล
ใช่
โอ้ย โอ้โหเกมอย่างแหลกไอ้สัตว์เอ้า
เฮ้ยรถมันมาเนี่ย
เฮ้ย เหมือนอยู่นะแต่มันตายตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ชุดมันไม่คุ้นเลยเอ้ยนั่นหน้าเราหน้าเราหน้าเราบนเขาบนเขา บอลโคตรเดือดไอ้เหี้ย กูยิงได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์โอ้กูยิงไม่ได้กูเป็นคนขับ มึงเล็ง snipe ได้ไหมมึงเล็ง snipe ได้ไหม
เขาเนี่ย
ถ้าขึ้นบนเขารถมันจะไปช้าเดี๋ยวเราไปค่ายทหารได้แล้วกันกูรู้ทางเนี่ยเรามาทางเดิมเหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่จริง
กูเป็นคนที่ตามสายตามไม่ถนัดด้วย
จบเลยที่เรายิงไอ้แบบ
เฮ้ยเรากลัวถูกทางวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูจะเป็นสายกูตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่เหี้ยไม่ค่อยเท่าทันเท่าไหร่ กูบอกเลยเจอกูตอนเนี้ยเหมือนเจอกับยมทูตไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นทางหรอกแต่มึงอ่ะได้เห็นไฟสัตว์เฮ้ยนั่นน่ะขวาขวากูเจอแล้วบอลเจอแล้วเจอแล้วบอลโอ้โห เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้เหี้ยไปทางไหนได้บ้างวะ กูตามไอ้เหี้ยตบเลี้ยงลูกอ่ะเคยได้ยินป่ะ อุ้ยเหี้ยกูตกใจบอล กูกำลังปล่อยเมาส์เลยสัตว์ ไอ้เหี้ยรถมันแรงเท่ากันหมดเลยนี่ว่าเออ เฮ้ย มันโดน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  โดนหัวโดนหัว ตาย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 มันมีสกายเอามีสกายเอากระจายขึ้นป่าบอลมันจอดรถแล้วมันจอดรถแล้ว บอลมันมีตัวมีตัว
อยู่ไหนอะ
โดนอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วมันมีสองตัวนะบอลเตรียมปืนกลไว้ มันอยู่ข้างบ้านมึงข้างบ้านมึงข้างบ้านมึงซ้ายซ้ายซ้าย มันมีรถมามันขึ้นรถมันขึ้นรถ ยิงเลยยิงเลย
ไหนอะกูไม่เห็นเพื่อน
ซ้ายฟังเสียงรถดิเพื่อนโดนโดนกูยิงโดนคนขับยิงโดนคนขับ มันล่อไปสอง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  มันล่อไปสองล่อไปสอง คุยอะไรแม่เยะฮะ มองไม่เห็นวะ มันต้องเก็บของให้เพื่อนมันกูรู้อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยสไนกูตกไปเอ้ย ไอ้เหี้ยสกายมี20 นัดไอ้เหี้ย มาแล้วมันขับกลับมาแล้วมันขับกลับมาแล้วขับกลับมาแล้ว มันจะขับลงมาที่เดิมมันจะขับลงมาที่เดิมที่เดิม มันจอดมันจอดมันจอดบ้านมันจอดบ้านมันจอดบ้าน โดนโดนโดนเจ็บทุกตัวอุ้ยกูโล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  โอเคกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ยิงสกัดไว้นะอย่าให้มันเข้ามากูเล่นเองกูเล่นเอง กูไหวกูไหว ปั๊มยานะปั๊มยาตลอดเลย ไอ้กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
อุ้ยกูแตกไอ้สัตว์
แตกเหรอ
อืม คมจังวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง มึงกลับมาดิเฮียฮัลโหล แม่งเอ้ย รถมันจะระเบิดแล้วรถมันจะระเบิดแล้วมันจอดมันจอดจอดเอ้ารถระเบิดตายตัวนึง อุ้ยโหกูโดน
มันยิงเหรอ่ะ
เกือบตาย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 
ตายปะ
ไอ้เชี่ยกูกระสุนหมดแล้วกูกระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดกูก็เอาใหม่ได้ครับ โอ้แม่งมีลูกซองด้วยไอ้สัตว์ อุ้ยกูตายเฮ้ย โอ้โหกูโดดๆอยู่มันยิงหัวกูตายเลย
ตัว
โหเชี่ยแม่งกูไม่น่าโลภกระสุนเยอะเลย เหลืออะไรให้กูบ้างเอ่ย แม่งกระสุนหมด ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง เก็บดีเฮ้ย ไอ้ที่กระสุนไม่มี เดี๋ยวมันใส่นี่กลับมา
เว้ยคนขึ้นไป
ตรงไหนตรงไหน
โอ้ยกูตายอีกแล้วโอ้
กูได้ตัวหนึ่งกูได้ตัวหนึ่งแล้วกูได้ตัวหนึ่งแล้ว เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ตาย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 มันตายมันตายตายหมดตายหมด มีตัววิ่งมามีตัววิ่งมา
เออกูวิ่งไม่ได้เนี่ยโอ้
วิ่งมาโคตรแม่งเลยไอ้สัตว์
โอ้
ตาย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  พวกมึงพลาดแล้วไอ้เหี้ยอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแหล่งเกิดไอ้เหี้ย เพราะมึงเจอกูแน่ ไม่ต้องห่วงเพื่อน ถ้ากูรอดมึงก็ได้ของเล่นเองอ่ะเพราะกูเก็บไว้ให้อยู่
กูวิ่งไม่ได้เลยอ่ะ